สามีเป็นคนนอนกรนนะคะ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าเป็นอาการปกติของเขาที่ที่ที่กรนบ่อยๆอยู่เรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มมีอาการแปลกๆ คือสะดุ้งเฮือก หายใจแรงเหมือนขาดอากาศอะค่ะ พี่ พี่ตื่นตื่น
อะไรอะ
เมื่อกี้พี่หายใจแรงอะหายใจไม่ออกใช่ป่ะเนี่ย
รู้สึกมันเหมือนหายใจขาดอะมันขาดอากาศหายใจอะ
โอ้ งั้นพรุ่งนี้เราไปหาหมอกันไหมอะ
ก็ดีเหมือนกันนะ นอกจากตอนนอนผมจะหายใจขัดคล้ายกับสำลักน้ำลายนะครับก็ยังนอนกระสับกระส่าย ตื่นนอนมาก็ยังรู้สึกว่าปวดหัวคล้ายกับนอนไม่เต็มอิ่มเลยนะครับระหว่างวันก็ยังรู้สึกว่ามันง่วงนอน รู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนกับชีวิตประจำวันและการทำงานของผมพอสมควรเลยครับ หลังจากที่ได้พบกับคุณหมอนะครับคุณหมอก็ตรวจการนอนของผมเพิ่มเติมนะครับจากการทดสอบการนอนเนี่ยผมไม่ได้นอนกรนธรรมดานะครับยังมีภาวะการหยุดหายใจขณะหลับด้วยครับ
หลังจากซักประวัตินะคะ ผู้ป่วยและผู้ที่สังเกตอาการของผู้ป่วยตอนนอนหลับได้ พบว่านอกจากนอนกรนแล้วเนี่ยผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยค่ะ ต่อไปได้มีการตรวจร่างกายทางหูคอจมูกอย่างละเอียดนะคะ และมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ โดยการตรวจการนอนหลับ ก็พบว่าผู้ป่วยเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นค่ะ ค่ะสำหรับในผู้ป่วยรายนี้นะคะ หมอก็เลือกวิธีรักษาโดยการผ่าตัดนะคะ เนื่องจากคนไข้เนี่ยมีลักษณะของช่องทางเดินหายใจส่วนต้นที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการผ่าตัดที่สูงนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยปฏิเสธที่จะใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกหรือว่า ซี แพป นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มีการแนะนำในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ โดยการควบคุมอาหารออกกำลังกาย การหลีกเลี่ยงการนอนหงายนะคะ แนะนำให้นอนตะแคงร่วมด้วยค่ะ
คุณหมอได้ให้การรักษาแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆนะครับหลังจากการรักษาก็อาการดีขึ้นไม่รู้สึกว่าหายใจขัดแล้วก็สะดุ้งเฮือกมาตอนนอนเหมือนเดิมนะครับ เวลาทำงานก็ไม่รู้สึกว่าปวดหัวหรือรู้สึกง่วงนอนอีกนะครับก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันกลับมาทำงานได้เป็นปกติครับ
ค่ะการนอนกรนนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของเนื้อเยื่อทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะอย่างเช่นลิ้นไก่เพดานอ่อนโคนลิ้นหรือผนังคอหอยนะคะในขณะที่มีลมหายใจเคลื่อนผ่านตอนที่นอนหลับนะคะเป็นการเริ่มบ่งชี้แล้วอะค่ะว่าร่างกายเนี่ยเริ่มมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนต้นเกิดขึ้นค่ะ อันตรายจากการนอนกรนนะคะก็จะพบในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นนอนกรนแล้วก็มีโรคหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลเสียทั้งต่อทางร่างกายจิตใจแล้วก็คุณภาพชีวิตด้วยนะคะในส่วนของร่างกายเนี่ยพบว่าเนื่องจากมีการหยุดหายใจขณะหลับซ้ำๆกันหลายๆครั้งในขณะนอนหลับนะคะจึงทำให้มีการลดลงของออกซิเจนในเลือดนะคะเป็นระยะระยะด้วยนะคะซึ่งจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการสร้างสารอักเสบหรือว่าเซลล์อักเสบขึ้นในร่างกายซึ่งจะส่งผลทำลายเยื่อบุของโพรงเส้นเลือดหรือว่า อวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะในระยะยาวเนี่ยพบว่าจากงานวิจัยเนี่ยมีผลต่อการ เป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคของหลอดเลือดหัวใจโรคของหลอดเลือดสมองหรือว่าโรคหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะทางด้านจิตใจเนี่ยพบว่าสัมพันธ์กับโรคซึมเศร้านะคะส่วนในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะคนไข้ก็อาจจะมีสมาธิในการเรียนหรือว่าการทำงานที่ลดลงนะคะมีความสดชื่นในการใช้ชีวิตประจำวันที่ลดลงหรืออาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานหรือว่าการขับขี่รถได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะอาการที่บ่งบอกว่าจะมีโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะคะก็จะขอแบ่งเป็นอาการในตอนกลางคืนแล้วก็อาการในตอนกลางวันนะคะซึ่งอาการในตอนกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความจำเพาะมากกว่านะคะ ได้แก่อาการนอนกรนนะคะหายใจลำบากสะดุ้งเฮือกสำลักน้ำลายนะคะหรือที่ ชัดเจนที่สุดก็คือมีผู้ใกล้ชิดนะคะเห็นว่าคนไข้เนี่ยมีการนอนหลับไปแล้วก็มีช่วงที่หยุดหายใจไปในตอนที่นอนหลับค่ะค่ะในส่วนของอาการตอนกลางวันนะคะก็จะเป็นผลจากการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพนะคะผู้ป่วยก็อาจจะมีเรื่องของตื่นนอนตอนเช้าที่ไม่สดชื่นนะคะทั้งๆที่ได้รับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอแล้วนะคะหรือว่ามีอาการง่วงนอนตอนกลางวันมากผิดปกติมีอาการปวดศีรษะในช่วงเช้านะคะหรือมีสมาธิหรือความจดจ่อในการทำงานหรือการเรียนที่ลดลงนะคะ ค่ะถ้าผู้ป่วยมีอาการดังที่หมอได้กล่าวข้างต้นแล้วนะคะทั้งในส่วนของตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันนะคะก็ควรที่จะมาปรึกษาแพทย์ค่ะ แนวทางในการตรวจวินิจฉัยโรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการซักประวัตินะคะ ซึ่งจะซักประวัติทั้งในส่วนของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็คนที่สามารถสังเกตอาการผู้ป่วยขณะที่นอนหลับได้นะคะ จะมีการประเมินในเรื่องของประวัติการนอนหลับของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ เรื่องของการนอนกรนนะคะ ความง่วงนอนนะคะ แล้วก็อาการที่พบร่วมด้วยในขณะที่นอนหลับนะคะ โรคประจำตัวร่วมด้วยของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการตรวจร่างกายนะคะ ทั้งในเรื่องของการตรวจร่างกายทั่วไปและการตรวจร่างกายเฉพาะนะคะ โดยละเอียดของหูคอจมูกค่ะ อาจจะมีการส่องกล้องเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ และการตรวจอีกชนิดหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการตรวจการนอนหลับนะคะ เป็นการตรวจที่ใช้ในการวินิจฉัย แล้วก็ประเมินความรุนแรงของตัวโรคนะคะ เพื่อใช้ในการวางแผนการรักษาต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับในปัจจุบันนะคะ จะเป็นหลักการของเฉพาะบุคคลนะคะ โดยแพทย์จะพิจารณาจากความรุนแรงของตัวโรคของผู้ป่วยนะคะ หรือว่า โรคประจำตัวที่ผู้ป่วยมีร่วมด้วยนะคะ หรืออาศัยข้อมูลจากการ ตรวจร่างกายนะคะ ว่ามีช่องทางเดินหายใจเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือว่าพิจารณาจากเรื่องความอ้วนของผู้ป่วยร่วมด้วยค่ะ ก็จะมีการพูดคุยร่วมกันนะคะ เพื่อหาแนวทางร่วมกันในการที่จะเลือกวิธีการในการรักษานะคะ เพราะว่าในผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีทัศนคติเกี่ยวกับการรักษาที่แตกต่างกัน มีความคาดหวังหรือว่าความร่วมมือที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับในปัจจุบันนะคะ ก็จะขอสรุปเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ conservative treatment นะคะ ก็จะเป็นการให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษา การให้ข้อมูลคำแนะนำเกี่ยวกับ การมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีนะคะ การลดน้ำหนักโดยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายนะคะ การหลีกเลี่ยงการนอนหงายนะคะ รวมทั้งหลีกเลี่ยงยาหรือสารต่างๆที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยง่วงนอนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการที่จะหยุดหายใจขณะหลับที่เพิ่มขึ้น ค่ะสำหรับกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือการรักษาในกลุ่มที่ไม่ใช่การผ่าตัดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้อุปกรณ์ในขณะที่นอนหลับนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย อุปกรณ์ที่แพร่หลายแล้วก็ใช้กันอย่างมากนะคะ อย่างแรกก็คือในการใช้เครื่อง ซี แพป นะคะ หรือเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกค่ะ โดยคนไข้เนี่ยจะสวมใส่หน้ากากในขณะที่นอนหลับนะคะ แล้วลมที่ ส่งผ่านหน้ากากเข้าไปเนี่ยจะทำหน้าที่ในการคอยพยุงช่องคอหอยหรือว่าช่องทางเดินหายใจส่วนต้นที่หย่อนตัวลงหรือปิดลงเนี่ยให้เปิดออกนะคะ ทำให้การหายใจเนี่ยสะดวก แล้วก็ นอนหลับดีขึ้นค่ะ อุปกรณ์ที่สองนะคะก็คือในส่วนของการใช้อุปกรณ์ทันตกรรมค่ะ ซึ่งจะใส่ตอนนอนหลับแล้วก็มีการยื่นของขากรรไกรล่างไปทางด้านหน้านะคะทำให้ ช่องทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยกว้างขึ้น มีความตึงตัวที่มากขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยน้อยลงไปค่ะ กลุ่มที่สามนะคะก็คือการรักษาในกลุ่มของการผ่าตัดนะคะ ก็แบ่งเป็นการผ่าตัดของช่องทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ซึ่งแพทย์เนี่ยจะพิจารณาว่าจะผ่าตัดในส่วนไหนเนี่ยจากการที่ตรวจร่างกายคนไข้แล้วก็ประเมินว่ามันมีการอุดกั้นในบริเวณไหนเราก็จะผ่าตัดแก้ไข ในเฉพาะจุดนั้นนะคะ แล้วก็การผ่าตัดอีกแบบหนึ่งก็คือการผ่าตัดรัดกระเพาะนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะพิจารณาทำในคนไข้ที่มีภาวะอ้วนนะคะ อ้วนในระดับที่อันตรายอะค่ะ ซึ่ง ในกลุ่มคนไข้ที่อ้วนมากเนี่ย นอกจากการผ่าตัดรัดกระเพาะแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเสริมด้วยการ ใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบดร่วมด้วยนะคะ ค่ะ การนอนหลับที่ดีนะคะ จะส่งผลให้เรามีพลังและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ หมออยากให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ ถ้าผู้ฟังหรือว่าผู้ใกล้ชิดนะคะ มีอาการดังที่หมอกล่าวข้างต้นเนี่ยค่ะ สามารถมาขอคำปรึกษาได้นะคะ ที่แผนกหูคอจมูกนะคะ อาคารสอง โรงพยาบาลธนบุรีสองค่ะ